อันแน่งงก็ดีมาทำอะไรที่นี่อ่าผมขอย้อนความกลับไปเมื่อประมาณคลิปก่อนหน้านี้ของเกมนี้นะครับเอาน้ำมันเอาน้ำมัน โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าช่วย โอ้พระเจ้าโอ้โอ้โอ้พระเจ้าช่วยนั่นแหละก็ก็ก็เมื่อประมาณปีที่แล้วนะก็ ก็ก็ปีหนึ่งแล้วอะ ปีหนึ่งแล้ว <laughs> ไม่เล่นเกมนี้คิดถึงเลยขอลองสักนิดนึงแล้วกัน ไม่ไหวอยากเล่น แงน มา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 อ่ะอีกหนึ่ง หัวแตก เฮ้ยเกมนี้ลากหัวได้ปะวะเออเออลากหัวลากหัว หัวแตกไปเด้หัวแตกไปเด้ อู้อู้ปืนปืนอะไรเนี่ยปืนอะไรปืนอะไรปืนอะไร ปืนอะไร ปืนอะไร ทำลายทำลาย โอ้ ปืนอะไรนี่คือปืนอะไรปืนอะไร โอ้ ไอแอมทอไอแอม ลากหัวหน่อยลากหัวหน่อย ลากหัวหน่อยลากหัวหน่อย ลากหัวหน่อยดิลากหัวหน่อยดิลากหัวหน่อยดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไรคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไร พลังพลังของโท เฮ้ยกลายเป็นพระเจ้าพระเจ้าสายฟ้าแล้ว พระเจ้าพระเจ้าสายฟ้าแล้วนี่มันคือพลังแห่งโท โยพลังแห่งโท พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งอะ มาแล้วอาวุธอาวุธในตำนานปลดปล่อย ปลดปล่อย ปลดปล่อย ชา พลังในครั้งนี้เนี่ยข้าจะมีวันลืมเลย ไหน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  รู้เปล่ารู้เปล่าหุ่นหุ่นเหล่านี้ไม่ธรรมดานะตีวันเดียว อี บัดเดียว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  ชา ขาเบย ยา นี่ นี่ ใครเมื่อกี้คันไหนเมื่อกี้คันไหน อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะเฮ้ย จุดเกิดคุ้นๆทำไมเหมือนทำไมเหมือนเป็นเดจาวู โอ้ ไม่ธรรมดา เออ เออ อ้าวนั่นอ้าวกูไปเลยเสาไฟฟ้าอะไหนเอ้า ไม่ยอมรับเลยทั้งนิด สวัสดีครับขอเข้ามาหน่อยครับ มีใครอยู่ไหมครับฮัลโหล อ่าพอดีว่าจะขออนุญาตพังพังที่นี่นะครับพอดีนายกสั่งมานะครับนายกคนนี้น่าแก่ เฮ้ย ไม่ดีนะมายิงกันที่นี่นะเห็นไหมมันมีถังน้ำมันเลยเห็นไหม เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป่าเป่าเป่า แถวนี้มันโล่งๆไงอยากอยากให้มันให้มันโล่งๆสะอาดตาสะอาดตาสะอาดตาดีต่อจิตใจอะไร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 ต้องการอะไรต้องการอะไร จะมาทำความสะอาดทำความสะอาดดีๆ อะไรนี่อะไรเออ สงครามครั้งนี้นะ อะไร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 ต้องการอะไรต้องการอะไรฮะ อ่าต้องการอะไรต้องการอะไรต้องการอะไร นัดเดียวนะนัดเดียวเน้นๆนะเน้นๆนะ อ่าอะไรพวกแกนะฮะต้องการอะไร อะไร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  ไม่ไหวนะไม่ไหวนะไม่ไหวนะปะเกแตกแล้วปะเกแตกแล้วไม่ไหวละไม่ไหวละ โอเคครับทุกคนอ่าถ้าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ผ่านมาด้วยนะครับผมขอไปทำสงครามต่อละบ๊ายบาย เงี้ยสงครามครั้งนี้ยังไม่จบเลยเพื่อน เชีย